เพิ่มคลังคำศัพท์ เสริมการเรียนรู้ให้ลูกรัก โดยชุดหนังสือ My First Fun Words ช่วยปูพื้นฐานการอ่าน การจดจำคำ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และภาษาจีนอย่างสนุกสนาน
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง วันนี้กุ๋งกิ๋งมีนิทานมาฝากด้วยนะ เป็นเรื่องราวของแม่ลิงที่กำลังเข้าครัวจะทำอาหาร แต่อยู่ๆลูกลิงก็เห็นไข่วางอยู่เต็มตะกร้า เลยนึกถึงเมนูอาหารที่ทำจากไข่ว่ามีอะไรบ้าง เพื่อนๆลองทายกันดูนะคะ ว่าไข่ทำเมนูอะไรได้บ้าง ถ้ายังนึกไม่ออก เราไปดูนิทานเรื่องนี้กันนะ ลูกลิงกับไข่แปลงร่าง
ลูกลิงกับไข่แปลงร่าง เรื่องตุ๊บปอง ภาพ Na-ru ลูกลิงวิ่งวิ่งเหยาะเหยาะคิกคักหัวเราะเอิ๊กอ๊ากชอบใจ หยุดมองแม่อยู่ในครัว จ๊ะเอ๋โผล่หัว แม่ทำอะไร เห็นไข่หลายฟองในจาน กอดแม่ยิ้มหวาน ลูกชอบกินไข่ วันนี้ไข่จะแปลงร่าง คิดออกหรือยัง แปลงเป็นอะไร ปิ๊งปิ๊งไข่เจียวฟูฟู น่ากินน่าดู ไข่เจียวจานใหญ่ ไข่เจียวเหลืองเหลืองหอมหอม รสชาติกลมกล่อม ไข่เจียวเจียวไข่ ปิ๊งปิ๊งไข่ดาวฟองน้อย อร่อยอร่อย ถูกปากถูกใจ ไข่ดาวไข่ขาวกรอบกรอบ ลูกลิงชอบชอบ ไข่ดาวดาวไข่ ปิ๊งปิ๊งไข่ตุ๋นชามโต โอ้โห โอ้โห เมนูโดนใจ ไข่ตุ๋นนุ่มนุ่มชอบนัก หน้าไข่โรยผัก ไข่ตุ๋นตุ๋นไข่ ปิ๊งปิ๊งเป็นไข่พะโล้ โอ้โห โอ้โห อุ๊ยน้ำลายไหล ไข่พะโล้โอโอน่ากิน ไข่พะโล้คุ้นลิ้น กินพะโล้ไข่ ปิ๊งปิ๊งกินอะไรน้อ แม่ยิ้มยืนรอ เมนูขอไข่ ลูกลิงเห็นขวดน้ำปลา หัวเราะฮ่าฮ่า ไข่ต้มต้มไข่
เห็นไหมคะ แค่ไข่ทำอะไรอร่อยๆได้ตั้งเยอะ ทั้งไข่เจียว ไข่ตุ๋น ไข่ดาว ไข่พะโล้ และยังมีไข่อะไรอีกนะ <laughs> อ๋อ ไข่ต้ม ไข่ลูกเขยด้วย น่ากินทั้งนั้นเลยเนอะ <laughs> เพื่อนๆ คะ กุ๋งกิ๋งมี Facebook ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจกุ๋งกิ๋งด้วยนะ เพื่อนๆ อยากดูนิทานเรื่องไหนต่อ คลิกได้เลยนะคะ ที่ช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์แล้วก็ยังมีนิทานอีกเยอะเลยที่จะให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ